เร็วๆลูกมามันจะมืด พาลูกปีนเขา พาลูกแอนปีน มาแอนเร็วๆลูก หอบโทษทีนะ เดินปีนเขากัน จะไปดู castle มาอีกทางหนึ่ง รัดไปอีกทางหนึ่งจ้ะ วิวด้านล่าง หอบเลยแอนมันไม่หอบเลย ไปนู่น ทาง ทางลัดนะเนี่ย เห็นเขาเดินก็เดินตามเขา แต่ตอนขาลงนี่จะลงเร็วอยู่ ตอนขาขึ้นนี่แหละ เหนื่อย ไปไปไป มาถึงสเปนแล้วต้องให้มันถึง castle เมื่อกี้เห็นเด็กวัยรุ่นเลยเปลี่ยนแผนไง สวย เหนื่อยอัน ไปไปไป นี่ โอ้เด็กวัยรุ่น ทางนี้ก็มี ทางเดิน เป็นยังไงล่ะก็ว่า ลูก <laughs> มามามา ไปจ้ะทุกคน ต้องเดินถึงยอดให้ได้ เขาบอกถึงยอด เราก็ต้องถึงยอด ไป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  ลม มาถึงสเปน เมืองที่จอยมาคือเมือง เอลิคาเต้นะ อาริคาเต้ ให้ดูอีก ให้ดูแล้วดูอีก เออ พาพาพาทุกคนนี่ ปีนขึ้น อาริคาเต้ อันนี้คงจะภูมิใจใน เมียมากเลย มานี่เดินปีนเขาขนาดนี้เนี่ย เห็นอ้วนๆอย่างเงี้ยก็ปีนเขาซะหอบเสียงหอบเพื่อขากขากขากอยู่ ไปปะ แอนนี่ก็ใช่ย่อย นะฮะ เดิน ไม่ถึงไหนเลย ไหนล่ะ แอบด้านหลังอีก มา ทุกคน โอ้โห อะไร มามามา เหนื่อยแอนนี่ทำ ทำแอนทำ โอ้ยแอนเอ้ย ค่อยๆเถอะ หยุดก่อน ถึงละ ถึงละ โอ้วิว สวยอัน โอ้มาถึงข้างบนแล้วทุกคน ร้อน เหนื่อย ที่ไหนได้ต้องกลับไปอีกอีกอีกฝั่งหนึ่งนะแอนเนาะ มันไม่ได้จอดกันนะ ไปเถอะลมเริ่มแรงแล้วกลัวแล้ว ทุกคนเอ้ย จอยเหนื่อย มันสูงนะ มันบอกว่า แปดถึงเก้าไมล์เหรอแอน ตัวโนอีก ไป มุม ไปจ้าจ้าทุกคน แอนดี้ต้องภูมิใจในตัวเมียมาก ลูกสาวพามาเดิน ปีนเขาถึงสเปน ทุกคนเอ้ย ไปไป เอ้ยอันเอ้ย ลูกก็ใช่ย่อย well done well done อยู่น่ะ จอยกันนี่
<laughs> Look what behind you.
โอ้
Look what behind you.
รถตุกตุกเพื่อนๆ <laughs> มีรถตุกตุกด้วย ไปไปไปขึ้นไปดู castle ไปไป ไปด้วยกัน ไปไปตลอดทางเพื่อนเหนื่อยมาแล้วไม่รู้จะพูดอะไร มีแต่ไปไปไป อะไรอัน ร้อนนะ
It is
ไปทุกคน ลูกก็ใช้ย่อยมันตุกตุกดูดิ โอ้เพื่อนๆนะนู่น อีกยาวไกล อ้อมอยู่นู่น นี่ก็จัดการใหญ่เลยถ่ายใหญ่เลย บอกไม่ถ่ายแม่ไม่ถ่ายถึงบอก ถ่ายใหญ่เลย
Don't want to tag me.
<laughs> บอก สวยนะแอน สิ ไปถึง castle ก็มืดพอดี ค่ำ ไปไป ฮะ No. You want to take this photo and can you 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 take that for
You're coming back down this way.
เข้ามา castle แล้วจ้ะทุกคน ก้อนหิน ก้อนหินก็ให้เขาดู มันหอบมันคนขึ้นมาได้ยังไงไม่เข้าใจ เพื่อที่จะมาสร้างข้างบนเนี่ย จอยเหนื่อย นะแต่ที่สุด ก็มาถึง วิวที่สวยที่สุด ละ ไม่ต้องบอกก็จะไปทางนี้ ไปทุกคน ถึงละ ปีน ว้าว ไอ้นี่ก็ว้าวว้าวอยู่นะ ว้าวไหม ว้าว มองไม่เห็นอะไรเลย ว้าวตรงไหนเนี่ย แอน ไม่เห็นอะไรเลย ว้าวเพ่เลย ไอ้เซ่ โอ้สวยอัน เนาะสวยเนาะในนี้เนาะ
There's, there's a better view up there too.
โอ้สวยสวยสวย ไปทุกคน แอนบอกว่ามาให้มาดูตรงนี้วันนี้สวยมากเนี่ย สวยจริงๆแหละ อะไรลูก มืดจังเลยอ่ะ เออสวยวิว สวยนะพามทีนะอันนะ ชอบ เดินมานี่คือแห้งแล้งอะจ้ะ เขาสร้างได้ยังไงเนี่ย คาโซ่เนี่ยเนาะ ทุกคน สวยมาก
El pantalón está sano, entonces la rodilla no debe haber pasado nada.
โรงแรมที่พวกจอยพัก เดินมาก็หอบ เกือบตาย <laughs> นอนนางสาว สุนิสาเนี่ย เกินไปถึงไหนล่ะ เปิดเพลงทำไม อันนี้สวย ไปไป เสียงอะไรเนี่ยเบิร์ด ทางขึ้นเนี้ยก็สวยเดียว เล่นอะไรกันไม่รู้เด็กวัยรุ่น มาทางนี้จ้ะ ทุกคน ในที่สุดก็ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้ว ทุกคนหอบ เห็นไหม ตะวัน คนก็ปีนขึ้นไปแล้วตกทำไงนะ นักท่องเที่ยวเยอะจ้ะ ถ่ายรูปไม่ค่อยได้ ตอนนี้วิดีโอย้อนแสงจ้ะทุกคน ก็มาถึงข้างบนกันละ ถึงข้างบน จอยจะพาดูตรงนู้น เราจะถ่ายวิวอะ ทุกคน นี่จ้ะวิว ของเมือง อาลีคันเต้ สวยนะ โอ้
Might have my wedding here one day.
วันเดย์วันดิน
Yeah, look at the view.
โอเค โอเค ยังไงจอยก็ขอตัวลาคลิปนี้
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า
Bye.
bye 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 อัน bye.